ฮัลโหล สวัสดีครับ พบกับผมสายลับ Chanel วันนี้เราก็มาอยู่ในซีรีส์โค้ชเหลิมซีซั่น1 part ที่ 1 กันแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ผมอยากจะพาทุกๆคนครับ มารู้จักกับโค้ชหนุ่มไฟแรงจากแดนอีสานที่มีชื่อว่าโค้ชเหลิม ซึ่งก่อนที่เราจะเริ่มเข้าเนื้อหา ก็ฝากทุกๆคนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับโค้ชเหลิมครับเป็นเด็กหนุ่มจากแดนอีสานที่มีความรักในเสียงดนตรีและมีความคลั่งไคล้ในฟุตบอลเหมือนกับเด็กคนอื่นๆ เขากำลังมีอนาคตที่สดใสในวัย 20 ปี ในอาชีพนักฟุตบอลของเขา เขาเป็นเด็กในอะคาเดมี่ของสโมสรลิเวอร์พูลซึ่งสโมสรแห่งนี้เป็นสโมสรที่เขาชื่นชอบมาตั้งแต่เด็ก และเขากำลังจะได้รับสัญญาเป็นนักเตะอาชีพในอีกไม่กี่เดือนเท่านั้น แต่ชีวิตของเขากลับเข้าสู่จุดตกต่ำที่สุดในชีวิต ก็คือประธานสโมสรลิเวอร์พูลฮะไม่ได้ให้งบแก่โค้ชในการช้อปปิ้งซื้อตัวนักเตะทำให้ตัวของโค้ชเหลิมนะครับ หัวร้อนว่าทำไมบอร์ดไม่สนับสนุนสโมสร ไม่ support ในการซื้อนักเตะ เขาจึงไปโพสต์ในอินสตาแกรมส่วนตัว โพสต์ด่าบอร์ดบริหารครับ แล้วก็ยังเอาสีสเปรย์เนี่ยครับ มาพ่นใส่กำแพงของสนามแอนฟิลด์ซึ่งนั่นแหละฮะทำให้เขาถูกตัดชื่อออกจากนักเตะลิเวอร์พูลและถูกสั่งจำคุก หลังจากเขาสั่งจำคุกแล้วนะฮะเขาก็ได้สร้างชื่อเสียงมากมายให้แก่คุก โดยเป็นตัวแทนนักกีฬาและเขาก็ได้กลับออกมาสู่โลกภายนอกอีกครั้ง ได้รับโอกาสเป็นนักฟุตบอลอาชีพอีกครั้ง ได้ทำในสิ่งที่เขารัก อยู่ในลีกของอังกฤษจนเวลาล่วงเลยมาถึงอายุ 35 ปี เขาก็ได้ประกาศแขวนสตั๊ดและก็มีสโมสรสโมสรหนึ่งให้การติดต่อเข้ามา เพื่อจะให้เขาไปคุมบังเหียน สโมสรแห่งนั้นก็คือ